Das ist fertig.
โอ้
Kannst du, kannst du in den Schrank tun.
อย่า เออเธอบอกว่าเอาไปใส่ตู้ได้เลยเรียบร้อยแล
Und jetzt muss ich mich setzen.
้ว เย็บผ้าอีกแล้ว Ach so, du hast schon alles so ab und dann so die. Mm. Schön. Äh.
Siehst du auf der anderen Seite nicht.
Ja, das ist sehr gut, Oma. Wenn ich selber nähen, das ist, kann man immer so richtig sehen. แม่ย่าเย็บให้ใหม่ค่ะเผอิญว่า เป็นเขาขาดริม เธอก็แกะหมดแล้วก็
Nur noch das kleine Stückchen, dann bin ich fertig mit dem Rock.
Ach so, hast du schon gebügelt?
Da habe ich gebügelt.
อืมอย่าอันนี้พับไอ้ขอบมันพับขึ้นแม่ย่าก็เอาไปรีดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม ขยันแบบนี้ อยู่ยาวๆเลยค่ะ อรุตาจะได้มีคนเย็บ เย็บผ้า ให้
Die kannst du schon weghängen, das ist schon trocken.
อีชนทอก
Ja, ja, habe ich doch mit nassem Tuch gemacht.
โอ เค โอเคแม่ย่าบอกว่า เธอเอาไปแขวนในตู้ได้เลย
Der ist schon fertig.
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค danke schön ขอบคุณค่ะ
Bitte schön, habe ich gerne gemacht für dich.
Ja, danke schön. Sehr lieb von dir. เธอบอกว่าฉันทำทำให้เธอด้วยความยินดีมากๆเลยค่ะ ลีลาวดีไม่สวยแล้ว เดี๋ยวต้องไปเก็บให้แม่ย่าสักหน่อยค่ะ Ich hole für dich, ja? ลีลาวดี
Ja, aber ein bisschen schön sind sie noch. Die Ränder werden immer so schnell braun, ne?
Ja. Mm, ja.
Mhm. Ja.
Er ist so wie vom Natur und so weich und alles, ne?
Ja, ja.
Mm.
Genau, genau, genau. Mhm.
เดี๋ยวรุตาจะไปเก็บลีลาวดีให้แม่ย่ากันค่ะ ปล่อยให้เธอนั่งเย็บผ้าต่อไป ละเมียดละไมเหลือเกิน เย็บ ไปค่ะ
Nicht aus, ausgefranst.
Ja?
อืม
Naja, aber so sieht das jetzt besser aus.
Ja, sieht man so schön aus.
Ich hab, ich hab äh, versucht, das erst ohne, ohne so.
So machen. Das ist geht nicht.
Sah nicht gut aus, ne. Das sah auch wieder geflickt aus, ne, ne.
Also sieht man nicht so schön. Ach so.
Wie gestopft, wie, wie Socke gestopft, ne.
Ach so.
Nein, nein, nein.
เธอบอกว่าฉันพยายาม มองหาเส้นทางอื่น
Das, das gefällt mir nicht.
แต่ดูแล้วมันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันเลยทำแบบนี้
Aber das ist, ist jetzt okay. Das ist für mich jetzt okay.
บอกว่า อืมเธอบอกว่ามาทำแบบนี้ดูดีกว่ากันตั้งเยอะ
Ja.
ว่าอย่างนั้น นี่แหละค่ะ คนเป็นระเบียบก็เป็นแบบนี้ โอ้ยแป๊บเดียวเย็บเสร็จแล้วค่ะ
Das hatte ich hier so zusammengenäht, wie du gesagt hast.
Ja อ่าฮะ
So, jetzt musst du das nochmal anziehen,
อ่าฮะ
damit ich weiß, wie ich den Außenhaken
โอเค โอเค มากันเลย
mache.
เมื่อกี้เสร็จไป เรียบร้อยอันนี้พันผ้าถุงผืนใหม่
Und der ist fertig jetzt.
เธอจะเย็บให้อีก นี่เธอบอกว่าเรียบร้อยแล้ว เธอ
Der ist fertig.
โอ้ อย่า
Kannst du, kannst du in den Schrank tun.
เออเธอบอกว่าเอาไปใส่ตู้ได้เลยเรียบร้อยแล
Und jetzt muss ich mich setzen.
้ว Ja, magst du Oma, ziehst du hin? อือหือวันนี้เธออาการไม่ค่อยจะดีปวดหัว แต่ก็ยังหางานทำผ้าถุงผืนนี้ก็ยังไม่เคยใส่เลยค่ะ เย็บเลยค่ะไม่ยาก ระวังมือเออสวยเออเออปักสวย Schön. Hast du sehr schön gemacht. <laughs> เฮ้
Sehr schön. Ganz, ganz schnell, ne?
Sehr
Ganz schnell geht das.
Ja, ganz, ganz sehr so schnell. เธอบอกว่าโหมันไวมากเลยนะเธอ แค่ปักลงไปยังไม่ได้เย็บค่ะ แค่แบบก็เรียกว่าหาตำแหน่งให้กับผ้าถุง ตำแหน่งให้กับตะขอ เย็บเลยค่ะ
So, jetzt brauchen wir erstmal wieder einen Faden.
อ่าฮะ
Einen goldenen Faden.
Ja.
Ja, können wir nicht mit weiß oder schwarz machen. Das ist
Ja, ich denke,
mit Gold, mit Gold.
das mit Gold. เธอบอกว่าด้ายก็ต้องเป็นด้ายสีทองนะเธอ
Mhm.
ใช้สีดำสีขาวไม่ได้มันจะไม่เข้ากันหูดูนี่แม่ย่าแปดสิบแปดสอด
Gold. Einfließen.
สอดได้เองอ่ะ ไม่ใช้วรุตาสอดให้อ่ะ โอ้โห สายตาสุดยอดมาก แปดสิบแปดปี ใส่ได้เอง เก่งจริงๆเลยเธอ โอเค ลองดูสิ มีการสอดสอดปุ่มด้วย ระวังหัวแม่มือ
Das gefällt mir aber gar nicht.
บอกว่า ฉันไม่ พอใจเลย
Das ist so schief.
บอกว่ามันมันเอียงว่างั้น Ja? Und dann man so schief und dann kann man so drehen von dieser Seite. Oma, kein Problem.
Au.
โอ้
Das war mein Finger.
ทิ่มหัวแม่มือ โอ้ Blut kommt schon?
Na, nein, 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 nein.
อื ม เข็มทิ่ม ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โรที่สามแล้ว ที่สามแล้วค่ะ อายุแปดสิบแปดปีมานั่งเย็บผ้า
Na.
นะ คนสมัยก่อนนะคะ เขาจะมีกล่องแบบนี้ คือกล่องใส่ด้ายใส่ยางยืดใส่กระดุมอะไรเหลือๆทั้งหมด มีเข็มหมุดมีอะไรพวกนี้มีเข็มสารพัด ไว้เพื่อเวลาเสื้อผ้าเราขาดเนี่ยก็สามารถเย็บได้ แต่สมัยนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีน้อยแล้วนะคะ ส่วนของวรุตานี้ก็คือได้รับมรดกมาจาก ย่าของ ย่าของแฟนค่ะ อืม เสร็จแล้ว ระวังหัวแม่มือ Vorsicht deiner
Fertig.
Daumen ต้องบอกว่านี่เธอ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหมจ้า สวยไหมจ้า ดูด้านหลังนี่ไม่เห็นเลย เห็นแต่ข้างหลัง โอ้ย สวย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  สีทอง Ja, danke schön, Oma.
Und nun müssen wir den anderen, den Haken dran machen.
Ja. อืม
So, Moment.
So.
Erstmal die Dinger ab und nun muss ich den
อืม ใกล้เสร็จแล้ววรุตาจะได้ใส่ผ้าถุงผืนนี้แล้วค่ะ ว้าว Fertig นะ
Genau, fertig.
Genau ใช่เลย
Fertig.
เสร็จแล้ว เอาไปใส่ได้เลยเธอว่าไง
So, ja.
Ja?
Ist fertig.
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 Aufräumen. ดูตัวสอดได้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห เก่งดีแท้ เรียบร้อย แปดสิบแปด ใส่ได้ สอดได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่พึ่งพาใครๆใดๆทั้งสิ้น คนสมัยก่อน และเธอก็มีตัวช่วยด้วยนั่นก็คือ แว่นขยายค่ะ วารุตาบอกว่าถ้าเรานุ่งผ้าถุงแบบนี้จะขับรถไม่ได้ เธอก็บอกว่าเธอไม่ต้องใส่ขับรถ ใส่กางเกงขาสั้นไปก่อนหรือเลกกิ้นก็ได้ เสร็จแล้วเธอก็เอาผ้าถุงนี้ไปด้วย แล้วก็ ไปถึงที่งานเธอก็สวมทับเลย เธอบอกว่าอันนี้แหละ ประเสริฐแล้ว ก็สุดยอดแล้ว วารุตาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าท่านนุ่งผ้าถุงแบบนี้แล้วเรานั่งขับรถมันจะไม่ค่อยสะดวก ไหนต้องใส่รองเท้าส้นสูง ไหนต้องอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนุ่งกางเกงขาสั้นไป ใส่รองเท้าแตะไป แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเอาที่งานค่ะ อืม ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว
Warte mal, ich muss das mal umdrehen.
Vorsicht, Vorsicht deine Sehne, ne? Deine Daumen.
Mhm.
เรียบร้อย ว้าว
So.
อ่ะ จะบอกว่า อ่ะ ปารุตาเอาไปลอง นี่